วันนี้เรามาเที่ยวงาน EA Sport FC Mobile School Tour ครับ ที่โรงเรียนวชิราลัย แต่ก่อนเข้างานผมขอพูดถึง EA นิดนึงครับคือ EAFC เมื่อก่อนคือเกม FIFA ออนไลน์นั่นแหละครับ แต่เนื่องจากทาง EA และ FIFA ครับ คุยกันเรื่องลิขสิทธิ์ไม่ลงตัวครับ เลยไปต่อกันไม่ได้ครับ เลยต้องแยกทางกัน ถึงได้เปลี่ยนชื่อมาเป็น EAFC ครับ พอเข้ามาในงานเราก็เจอเหล่าอินฟลูเอนเซอร์เยอะแยะเลยครับ ก็คนแรกนี่พี่โอ๊ตณัฐพรพันลิตครับ อดีตทีมชาติไทยนะครับ คนต่อไปก็พี่ต๊อบวาทิตครับ พิธีกรสายบันเทิงครับ สายกีฬาครับ คนนี้พี่บาโจครับ มาเป็นพิธีกรคู่กับพี่ GKP Channel ครับ อดีตนักแข่ง e-sport อีกหนึ่งคนครับ โอ้ภาคมันมากครับ
มาแล้วตรงนี้เอ็มบัปเป้อนาคินก็เสียบอลไปเหมือนกันนะโอ้
พี่ต๊อบบอกกับเราว่างานนี้เป็นการคัดเลือกตัวแทนภาคเหนือครับ เป็นภาคแรกเลยครับ แล้วจะเอาตัวแทนภาคไปแข่งที่กรุงเทพครับ ไปชิงแชมป์ประเทศไทยที่นั่น ก็ขอบคุณพี่ต๊อบครับสำหรับข่าวสารครับแหมข่าวสาร ภายในงานก็มีกิจกรรมเยอะแยะเลยครับนะครับ มีซุ้มเกมต่างๆครับ น้องๆก็เล่นกันสนุกสนานเลยครับ มีแข่งบอล3x3 ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นโรงเรียนวชิราลัยครับที่ได้แชมป์ไปครองครับ แล้วเรามาทำความรู้จักนักแข่ง EAFC Mobile ของเราก่อนนะครับ คนนี้น้องเฟิร์สครับ มาจากพิษณุโลก เล่นมาตั้งแต่เกมเปิดแล้วครับโบออยู่ที่ 116 ครับ เสื้อน้ำเงินคนนี้น้องแสงครับ เล่นมาประมาณ 1 ปีครับ อยู่เชียงใหม่ โออประมาณ 114 ครับ เสื้อดำคนนี้น้องฟุกครับ อยู่เชียงใหม่เหมือนกันครับ โอเวอร์อ115 ครับ เล่นมาเกือบ 2 ปีแล้วครับ แล้วคนนี้ครับ ไม่ใช่ครับ คนนี้ <laughs> น้อง Phoenix ครับ อีกคนยังไม่มาครับ เราไปดูบรรยากาศการแข่งขันกันครับ
อยู่และเปเล่เลือกจ่ายที่วีเอล่ามาที่กุลิตไหลเร็วๆมาที่โรนัลโดอานา
แล้วก็เป็นน้องฟุกครับที่เอาชนะน้องเฟิร์สในรอบชิงไปครับ ได้แชมป์ภาคเหนือไปครอง เล่นเก่งจริงๆครับ เล่นคล่องมากครับ หลังเกมน้องบอกครับดีใจมากอยากไปรอบประเทศครับ แล้วที่สำคัญคือต้องกลับไปทำงานต่อครับน้องทำงานเลสซิ่งครับต้องรีบไปทำงานต่อครับ ก็ยินดีกับน้องครับ ขอให้โชคดีในรอบประเทศ แล้วเราจะตามเชียร์นะครับ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ